สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรช่องเต่าทอง ชาแนล ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 26 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้มาในรายการจริงๆ ซุ้มเสียงก็ยังไม่ค่าพี่น้อง อาการไข้หวัดก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่พี่น้อง ก็ไม่ได้ทำรายการไลฟ์สดนานก็ถือโอกาสมาทักทายพี่น้องแล้วก็ว่าจะนำพาพี่น้องสวดมนต์สักพักหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าสัญญาณเสียงแล้วก็ที่ออกไป ถ้ามันไม่เพี้ยนเกินไปก็จะสนทนากับพี่น้องสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าไปไม่ไหวก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีงาน แต่ดูสัญญาณแล้วพี่น้องดูท่าทีแล้ว <laughs> ดูท่าทีแล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาทำรายการไลฟ์สดนะ เนื่องในงานบุญนะ พิธีกรรม พลีกรรม เพื่ออุทิศกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพี่น้องกัลยาณมิตรเต่าทอง ชาแนล ในวันพรุ่งนี้พี่น้องประมาณ 9 โมงเช้า วันนี้ว่าจะนำพาพี่น้องสวดมนต์ <laughs> แต่พอพิจารณาจากเสียงแล้วพี่น้อง มันนะไม่ค่อยชัวร์ ไม่โอเคเท่าไหร่นะก็ขออภัย คิดถึงเหมือนกันพี่น้องไม่ได้ไลฟ์มาหลายวัน ร่วม7วันพอดีนะร่วม7วัน พอมาวันนี้เมื่อวานนะผมไปเจอฝน หวัดเกือบจะหายแล้วพอดีไป เปิดน้ำเข้านาพอดีน้ำห้วยมันท่วมมา ถ้าไม่ไปเปิดนะก็จะไม่ได้น้ำพอไปปุ๊บเจอพายุฝนมาเต็มเต็มนะกลับมาเพี้ยนเนี่ยพี่น้อง ต้องขออภัยวันนี้ก็ ขอ สงวนเสียงไว้ใช้ ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ ทักทายพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับขออภัยอย่างแรง นี่แหละพี่น้องเวทนาคันโท สังขารร่างกายของเราไม่ว่าเราไม่ว่าเขา ถึงคราวสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่อยากเป็นมันก็เป็น มันเป็นแล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะพี่น้องทั้งพี่น้องทั้งผมก็ขออนุญาต สนทนากับพี่น้องเพียงเท่านี้นะขอยุติรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ